สวัสดีค่ะ Check-in ถิ่นสยามวันนี้แววพาคุณผู้ชมมาที่อนุสรณ์สถานทางรถไฟสายไทยพม่านะคะ ซึ่งสถานที่แห่งนี้ได้เก็บรักษาความทรงจำของเซอร์เอ็ดเวิร์ดเวลลี่ดันลอปศัลยแพทย์ในสมัยสงครามมหาเอเชียบุรพาค่ะ
เซอร์เอ็ดเวิร์ดเวรี่ดันลอปเชลยศึกแพทย์ทหารชาวออสเตรเลียที่เพื่อนทหารในค่ายเชลยยกให้เป็นวีรบุรุษจนได้รับการแต่งตั้งให้เป็นท่านเซอร์ จากวีรกรรมที่แม้ตัวเองจะเจ็บป่วยและเหนื่อยสาหัสจากการสร้างทางรถไฟสายมรณะเซอร์เอ็ดเวิร์ดก็ยังพยายามรักษาเพื่อนทหารที่เจ็บป่วยในค่ายจากอุปกรณ์ทำเองและหยุกยาที่นายบุญพองสิริเวชพันธ์แอบจัดหาให้ และเมื่อครั้งที่เซอร์เอ็ดเวิร์ดกลับมาเยือนประเทศไทยครั้งแรกตั้งแต่จบสงครามโลกครั้งที่สองบังเอิญล่องเรือมาพบกับคุณคณิตวรรณโชติเจ้าของโฮมผู้เตยริเวอร์แควร์และประทับใจในไมตรีคุณคณิตจึงอุทิศพื้นที่ส่วนหนึ่งตั้งเป็นอนุสรณ์สถานทางรถไฟสายไทยพม่า จุดแรกที่สะดุดตาคือขบวนรถไฟเก่าที่ใช้งานจริงในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองใกล้กันนั้นมีรูปปั้นของเซอร์เอ็ดเวิร์ดรวมทั้งอาคารจัดแสดงภาพถ่ายและจดหมายแสดงมิตรภาพระหว่างคุณคณิตและอดีตเชลยศึกหลายคนที่แวะเวียนมาหา นอกจากนี้ยังมีห้องนิทรรศการภาพของแจ็คช็อกเกอร์อดีตเชลยชาวอังกฤษที่วาดในค่ายเชลยศึกส่วนใหญ่เกี่ยวกับการรักษาเชลยที่เจ็บป่วยรวมถึงอาคารที่จำลองห้องผ่าตัดและเครื่องมือทางการแพทย์ที่ดัดแปลงจากสิ่งรอบตัวจัดแสดงอยู่ใกล้กันด้วย
สถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับสงครามโลกครั้งที่สองที่แววพามาเที่ยวทั้งหมดนี้ หวังว่าจะเป็นเครื่องเตือนใจให้ทุกคนรักและสามัคคีกันนะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้ว สวัสดีค่ะ
กรมการท่องเที่ยวพัฒนาท่องเที่ยวไทยให้ยั่งยืน